โอ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยแอบสั่งอะไรมาอีกแล้วฮะ
เมื่อกี้กูซื้ออาหารคนตอนนี้กูซื้ออาหารแมวมีปัญหาอะไรกับกูมากปะ
ไม่มีแต่ข้างหลังอะมี
ไหนอะโซบา เออยืมสองขาด้วยได้ตัว
แมวมันคงคุยกันน่ะเธอดูแรดสิอยู่ในกระจก
แรดบ้าน สิออกลูกเป็นแมวเนี่ย
ผ้าเช็ดเท้าชัดๆ
ก็นี่ไงก็เช็ดเท้าไปเลยสิค่ะ เช็ดเท้าไปเลยค่ะเห็นอะไรไหมนั่นน่ะแมวเจ้าที่น้ำ
โอ้ และนี่อะไรเนี่ยฮะเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะกองสุมอะไรเนี่ย
เอาก็เขาส่งของมาให้กูไงถ้างั้นมึงจะเอาอะไรกินฮะใครหิวข้าวบ้างใครหิวข้าวบ้าง
เอ อมาเร็วหมูจะให้ข้าวแล้วเอ้ยไม่ใช่จะให้ข้าวแมวแล้ว
ไอ้อะไรก็บูลลี่กูนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะว่าน้องกินอะไรทำไมถึงอวบอ้วนกันขนาดนี้
คากิขาหมูหูฉลามหมูกรอบ
หมูกรอบกรอบ
เออแม่มันกินไม่ใช่เด็กกิน
ใช่รู้แล้วก็อย่าถาม
เออเทเร็วสิ
เห็นไหมข้างหลังน่ะพี่ซูกัสเนี่ยอายุ17ปีแล้วนะเราเลี้ยงก็คือตอนเช้ากินอาหารเม็ดตอนเย็นก็คือให้กินอาหารกระป๋องแต่เดี๋ยวค่อยมาบอก
เออ แล้วเทสิเออ
มึงจะกินเหรอ
<laughs> โอ้โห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 มุมมาเหมือนแม่มันเลย
ก็ลูกใครมันก็เหมือนคนนั้นแหละเยี่ยวไม่เป็นที่เป็นทาง
<laughs> แม่มันก็เยี่ยวไม่เป็นที่เป็นทาง
พ่อมันนั่นแหละตัวแสบ
<laughs>
มึงเหมือนหนุ่มหม้อแกงวะ <laughs> แกะยากนะ
เมียจ๋าลองชิมซิเหมือนขนมหม้อแกงจริงไหม
ตัวกูก็เท่าหม้อแกงแล้วมึงจะให้กูแกงไปถึงไหน สรุปของใหม่เป็นแมวไทยที่ชอบ
<laughs> เออ อันนี้แมวฝรั่งมาแล้ว
แมวฝรั่งดูซิชอบไหม
เออเอา
เอาคะแนนนำแล้วค่ะ คะแนนนำแล้วค่ะ
<laughs> แล้วหนูก็ไปกินข้าวกับเขาสิคะไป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 อ่ะนี่
กินเลยลูก
เรื่องมากเหมือน
เหมือนกูนั่นแหละ
<laughs> ดูนี่
แกะ
<coughs> ฉันต้องรีบแกะแล้วเอาเก็บเข้าตู้
เดี๋ยวเขาเขียนว่าอะไร MadamPam
ฉันกลัวเธอคิดว่าเป็นอาหารเธอแล้วตอนตี 3เธอตื่นมากิน
หรอ
ใช่จ้ะ
ซื้อขนมปังให้หน่อยสิกูจะเอามาทานขนมปังกิน
<laughs> แกะ
นี่อันนี้เราซื้อมาจากร้านที่ไหนนะ
ไม่รู้อะ
เขาอยู่ซอยเสนาอีโง่
ไม่รู้ก็ฉันมีหน้าที่สั่งก็สั่งอย่างเดียว
ซื้อไปเท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
10,500 บาท
10,500 บาทมีทรายแมวมีอาหารแมวเริ่มจากนี่
แคตตี้แคท
สีฟ้าอะไรล่ะ
สีฟ้าน่าจะเป็นอ่ะเบลลอตต้า
ผลิตภัณฑ์สองอย่างนี้คือน้องเขาชอบกิน ดอทเนี่ยอันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แม่มัน MadamPam นะครับตอนเช้าก็ให้กินข้าวขาหมูกลางวันก็ให้กินข้าวหมูกรอบแล้วตอนเย็นก็กินหมูสามชั้นทอด ดีไหมจ๊ะ
แล้วเป็นไงล่ะ กูอ้วนกว่าแมวแล้ว
<laughs>
ขึ้นมาไปเลย10 โลค่ะ
ครับ
แล้วแมวเราก็ไม่ใช่ว่าจะเรื่องน้อยเรื่องมาก
เออ
อันนี้ก็เป็นอาหารแมวที่เหมือนข้างในแต่ ไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยคือยี่ห้อฟิลิก
เออ
แล้วแบบกระป๋องมันไม่มี
อืม
มันมีแค่ซองแล้วก็ให้กินตัวละ1ซองซึ่งอีเหนียวดำจะทะเลาะกับเพื่อนๆบอกว่ามึงอันนี้อร่อยกว่ามึงอันนี้อร่อยกว่าทั้งๆที่เป็นกระป๋องแล้วก็ห่อเดียวกัน
อืม
ออสเทคเราก็ต้องมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อ่า
ข้อแนะนำของการที่แมวเราอ้วนน่ารักเนี่ยแข็งแรงเนี่ยก็คือเราให้กินอกไก่ตอนเช้านะคะเพื่อที่ว่าน้องจะได้แข็งแรงอกไก่เนี่ยมันสร้างมวลกล้ามเนื้อให้กับแมว
อ่า อีโดนขี้จิ้งจก
สงสัยหวยจะออกรถกูแล้วล่ะการกินบ่อยๆหรือการเปลี่ยนอาหารบ่อยๆเนี่ยมันมีข้อเสียนะคือน้องแมวเนี่ยจะถ่ายเหลว
อืม
แต่ให้มันกินข้าวเม็ดมันก็ไม่กิน
เออ
มันเสือกใส่
เออ
กูเครียดมากเลยค่ะคุณวิทย์ขา
มีหน้าล่ะเธอกินไก่ทอด KFC ไม่เคยเปลี่ยนเลยกลัวท้องเสียนี่เอง
ใช่กูกินไก่ดิบ
<laughs>
ไก่ดิบกินแล้วขี้เป็นก้อนสัตว์เลี้ยงไม่ได้มีแค่นั้นนะคะดูต้นไม้ดิฉันค่ะ
เออทำไมแหว่งล่ะจ๊ะ
น้องหอยแดกหมดแล้วค่ะ
เออ
ออกลูกออกหลานเพียบไปหมดค่ะแดกหมดเลยเหลือแต่แค่นี้โหหันมาดูอีกทีนึงเหลือแต่ใบ
อยากกินหอยทอดไหมจ๊ะ
น่าสน
<laughs>
เราเลี้ยงแมวให้อายุยืนเนี่ยมันก็ต้องมีปัจจัยประกอบก็คือที่บ้านเนี่ยเลี้ยงระบบปิดทานอาหารที่มีประโยชน์ตอนเช้าให้กินอกไก่ทุกวันนะคะฉีกก็พี่ยิ้มพี่ตะวันมาเนี่ยนี่อีแมว 2 ตัว
อืม ดีจ้ะ ใช่ให้กินอาหารที่มีประโยชน์สุขภาพจะได้แข็งแรงผู้ที่ฉันจะเสิร์ฟสลัดให้กับเธอ
ไม่แดก
<laughs>
ส่วนหญ้าก่อนให้นะคะไอ้หญ้าไอ้ไผ่อะไรนะไผ่ขาวอะไอ้ไผ่ หญ้าอะไรไม่รู้อะที่เอามาให้แมวอะ
เออ
กรุณาล้างก่อนพอรอบก่อนดิฉันเอามาให้กินค่ะเป็นเชื้อราทั้งบ้านเลยค่ะ
เออ
จบข่าวนะ